Volunteer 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 Volunteer
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นใช้ถนน
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่หน้าโรงเรียนของเรา มีชื่อว่าอะไรคะ
โรงเรียนศาสนูปถัมภ์ค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเรารณรงค์ในการรักษาความปลอดภัยหน้าถนนของเราค่ะ ไปกันเลยค่ะ
การที่เด็กของเราข้ามถนนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไม่ควรเอามาเป็นเยี่ยงอย่างนะ
อย่างนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเราไม่ควรที่เราจะทำตามนะคะ เราต้องข้ามสะพานลอยค่ะ เพราะว่าสะพานลอยของเราก็มีใช้อยู่ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ใช้เพราะว่ามีเด็กผู้ชายแล้วก็คนก็เยอะค่ะนะคะ พวกเราก็นำน้องๆเนี่ยมาขึ้นสะพานลอยกันค่ะ ตามกันเลยค่ะ ปัญหาแรกของโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีเด็กผู้ชายมานั่งอยู่เยอะมากค่ะ จะทำให้เด็กนักเรียนของเราเนี่ยไม่กล้าที่จะขึ้นสะพานลอยค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่ๆก็นำเด็กๆมาขึ้นสะพานลอยค่ะ จะเห็นได้ว่าวันนี้พวกพี่ๆแล้วก็จิตอาสาทุกคนก็ได้ทำสำเร็จเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีคนข้ามถนนน้อยลงค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ได้มีคนใช้สะพานลอยมากขึ้นค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ในตอนนี้นะคะ พวกน้องๆก็ได้ขึ้นสะพานลอยกันเยอะมากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โบกมือหน่อยค่ะนอนนอน ดูค่ะนักเรียนผู้หญิงก็ไม่กล้าที่จะขึ้นนะคะเพราะว่าผู้ชายอยู่ข้างๆทางค่ะ
วันนี้ก็จะมาถามที่น้องที่ชอบมานั่งบนสะพานลอยเนี่ยว่าทำไมชอบนั่งคะทำไมน้องชอบนั่งที่นี่คะ
จะเล่นมือถือได้ไง ถ้าอยู่ในโรงเรียนคือจะเล่นมือถือไม่ได้ ถ้าอยู่บนสะพานลอยหรือข้างนอกเนี่ยจะสามารถเล่นมือถือได้โดยที่อุสตาไม่ต้องมายึดอย่างนี้
มาถามความรู้สึกของอาจารย์กันว่า
ครับ
คิดยังไงกับการที่เรารณรงค์ให้ใช้สะพานลอยเนี่ยแทนการข้ามถนนหน้าโรงเรียนนั้นพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าหนึ่งก็คือมันมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินด้วย และก็เป็นการปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ อันนี้
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
โอเคนะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำโครงการของเราเสร็จไปแล้ว ซึ่งชื่อโครงการมีชื่อว่าอะไรเอ่ยเรื่องวุ่นวัยรุ่นใช้ถน
เรื่องวุ่นวุ่นของ ใช้ถนนเย้
น ก็ผลลัพธ์เนี่ยมีทั้งคนที่ให้ความร่วมมือและไม่ให้ความร่วมมือ ก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเราไม่สามารถบังคับทุกคนให้ทำตามที่เราบอกได้ แต่ว่า อย่างน้อยก็มีคนทำตามเรา ซึ่งพวกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะแล้วก็มีความสุขมากค่
ดีใจ
ที่ได้เป็นจิตอาสาในวันนี้
ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
มีใครอยากพูดอะไรไหมคะ
รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากค่ะที่ได้ทำจนถึงวันนี้ค่ะ ไปพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กลุ่มของเรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นบนถนนก็
ของวัยรุ่นใช้ถนน
ของวัยรุ่นใช้ถนน
บ๊ายบาย
เย้ บาย